เราเอามาซ้ำเดิมก็คือ พอเลิกไอ้มือที่สามสักพักนึงเสร็จก็ก็กลับไปใหม่ มีมือที่สามอีกรอบนึงครับเฮ้ยมันมีอีกหลายประเด็นการเข้ากันได้ไหมอะไรญาติฝั่งผู้ชายผู้หญิงอะไรกันไงแน่นอนเหมือนเดิมนะเราไม่ได้ตำหนิว่าใครผิดใครถูกนะครับแต่เรากำลังจะ หาบทเรียนของเรื่องนี้กัน ว่าพวกเราคนที่เสพข่าวอ่ะเราได้อะไรจากเรื่องนี้หรือเราได้แค่บอกว่าเอ้ยผู้ชายชั่วเว้ยก็เลิกไปแล้วก็ฟ้องมันไปซะแค่นั้นก็จบผมว่านั่นคงไม่ใช่ทางออกที่เหมาะสม สิ่งที่เราควรจะคิดคือเราทำไงอ่ะไม่เขารู้สึกว่า นอกความสัมพันธ์นั้นมีความสุขยิ่งกว่าอยู่ในความสัมพันธ์คนที่เป็นคีย์ที่สุดก็คือ ต้องคุยกับภรรยาเขาคนคนอาจจะงงนะว่าเฮ้ยมันต้องแก้ที่ผู้ชายไม่แก้ที่ภรรยาก่อน แล้วทุกอย่างจะไปเป็น mechanic คำว่ากลัวการที่จะรักอีกเนี่ยมันปิดบังเราให้เรารู้สึกว่า เรารักเขาไม่ได้เราจึงไม่อาจที่จะรักได้อีก เมื่อเรากลัวที่จะรัก เราจะไม่อยากให้ความรักเพราะเรากลัวจะผิดหวังอีกทีเรากลัวจะทำลายความเชื่อใจเราอีกครั้งหนึ่งทำไมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องแก้ที่ผู้หญิงคนแรกไม่ได้บอกผู้หญิงผิดหรือถูกไม่ใช่นะเว้ยอย่าเข้าใจผิดหมายความว่าถ้าแก้แบบเข้ามาหาโค้ชอ่ะผมไม่ต้องแก้ที่ผู้หญิงก่อน ปับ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  mechanic มันจะเริ่มเดินจุดยากที่สุดคือคือตัวผู้หญิงอันดับหนึ่งก่อนเลย เดี๋ยวผู้ชายตามมาอันดับสองผู้ชายถ้าจะพูดกับภรรยาพูดกับแฟนในเรื่องบางเรื่องเขาก็ ไม่พูดครับ เลือกที่จะไม่พูด แล้วก็เลือกที่จะเก็บความรู้สึกเจ็บๆเขาไปเราเองอ่ะจึงต้องสำรวจตัวเองเช่นกัน เวลาที่เราอยู่กับเขาดูเหมือนไม่มีเรื่องอะไรคุณก็ต้องสำรวจตัวเองว่าคุณให้เกียรติเขามากพอไหมเอ๊ะความสัมพันธ์เราเป็นเหมือนเพื่อนกันมากเกินไปหรือเปล่าและเรามีความโรแมนติกบ้างไหมหรือเราใส่ใจเขาในรูปแบบไหนความใส่ใจไหนที่เขาอาจจะไม่ต้องการก็ได้หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีหรือเปล่าคำพูดบางคำสมมติว่าเขาไม่ถูกกับน้องสาวกันใช่ไหมอ่ะสมมติไม่ถูกคุณลองคิดดูง่ายๆอ่ะไอ้ผู้ชายเป็นคนกลางมีน้องสาวน้องสาวไม่ถูกกับเมียแล้วเมียก็ไม่ยอมลดลาวาศอกให้กับน้องสาวไอ้น้องสาวเองก็เป็นเป็นสายเลือดของผู้ชายผู้ชายจะตัดก็คงไม่ได้อ่ะแล้วเมื่อคนสองคนเป่าใส่กันแล้วกันซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาปุ๊บบางทีมันก็เหนื่อยที่ที่เราเป็นคนกลางก็จะถนอมให้กับเอ้ยเธอใจเย็นนะเขาคงไม่ได้คิดอย่างนี้เอ้ยเธอใจเย็นนะเขาคงไม่ได้คิดอย่างนี้ คุณก็รู้คุณผู้หญิงครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วก็มีเพื่อนเยอะมากพอคุณจะรู้ว่าวิธีการที่ไปพูดกับต่างฝ่ายต่างผู้หญิงกันเนี่ยถึงแม้ว่าเจ้าตัวผู้ชายคนกลางเองจะบอกว่าไม่ใช่หรอกมันคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไม่ใช่หรอกเธออย่าคิดมากสิแต่ในใจของผู้หญิงทั้งสองคนนั้น ก็คิดในแบบที่ฉันเลือกที่จะคิดทั้งนั้นแต่ผมช่วยอย่างหนึ่งว่าถ้าผู้ชายมีความสุข ในความสัมพันธ์ แล้วผู้หญิงเองยินดีที่ จะให้ผู้ชายเข้ามาแบบจริงๆแบบแบบแบบเป็นด้วยแบบมีเทคนิคในการที่จะกลับมาคบกันได้ กลับมาคบกันได้จริงเพียงแต่ตอนเนี้ย ใครจะให้โอกาสตัวเองอะใครให้โอกาสกันและกันนะ ก่อนอื่นเลยตัดคนนอกออกไปเลยสังคมอะตัดทิ้งไปเลยสนใจแค่คนรักเราพอแล้วแล้วค่อยมาเขียนว่าเอาไงเออจะจะไปต่อแบบไหนกันแล้วหาวิธีเด่นๆเจ๋งๆแต่ผมเชื่อว่าเขาไม่ยอมหย่าในตอนแรกถ้าไม่ดึงมันไปดึงกันมาระดับหนึ่งเราควรจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าอะไรปะ กลับไปดีกว่าไม่กลับไม่ใช่รู้สึกว่ากลับไปแล้วไปเจอนรก มันก็ทุกคนก็กลัวว่าวะเออเคสนี้เราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าผู้หญิงเขาก็อยากได้สามีเขากลับ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเป็นความดีหรือไม่ดี แต่ฉันอยากได้สามีฉันกลับแต่เธอจะ treat สามีเธอยังไงนั่น ทำให้เขารู้สึกเหมือนมาสู่กับดักหรือมามาโดนทำร้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยอีกเรื่องหนึ่ง เออทำร้ายทางจิตใจไงแต่ผมรู้ว่าเขาอยากให้กลับเออแต่อยากเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าเราควรต้องปฏิบัติตัวยังไงกับคนที่กลับมา